โอเคครับ เมื่อข้อมูลเราสรุปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้อง print ข้อมูลทั้งหมด ออกมานะครับ ให้อยู่ในกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ แต่ตัวอย่างนี้นะครับเราจะพบว่าสิ่งที่เราต้องการ print ก็คือคอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ H เท่านั้นนะครับ เมื่อเรากด Ctrl P นะครับ โปรแกรมจะแสดง Preview จะพบว่าข้อมูลของเราไม่ครบนั่นเองนะครับ ไม่ครบหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ แต่อาจจะตกไปหน้า สอง หน้า สาม อันนี้แล้วแต่ได้นะครับ เพราะเพราะข้อมูลของเรามีจำนวน row ที่มากนะครับ แต่อยากให้คอลัมน์อยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ เราสามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ด้วยการไปที่เมนู View นะครับ แล้วกดคำสั่ง Page Break Preview นะครับ จากนั้นเราก็จะปรากฏนะครับเพจหนึ่ง เพจ สอง นะครับ เพจสาม ทั้งหมดนี่ถ้าเราสั่ง print ออกมาจะมีอยู่ด้วยกัน หก เพจนะครับ แต่เราต้องการแค่คอลัมน์ A ถึงคอลัมน์ H เท่านั้น ให้ทุกท่านสังเกตนะครับ มันจะมีเส้นปะในระหว่างเพจ นะครับ เช่นเส้นปะนี้ระหว่างเส้นปะหน้าเพจที่ หนึ่ง กับหน้าเพจที่ สี่ จะมีเส้นปะนะครับ ให้เราลากเส้นปะชิ้นนี้ออกมาที่คอลัมน์ H นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการแสดง preview สั้นๆนะครับ ให้เราเห็นนะครับ ไปจบที่ row ที่ ห้าสิบหก นะครับ ส่วนหน้าสองนะครับ ก็จะไปจบที่ row หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนทางด้านหน้าเพจสี่ หน้าเพจห้า เราไม่ต้องการนะครับ แต่เราอยากให้คงข้อมูลอย่างนี้เอาไว้นะครับ เราสามารถยุบมันเข้ามาอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นในตัวของตัวการแสดงผลตอนที่เราพิมพ์นะครับ โปรแกรมก็จะแสดงแค่หน้าหนึ่งนะครับ หน้าสอง หน้าสามนะครับ ซึ่งหน้าสามอยู่มีอยู่ด้วยกันแค่สาม row เพื่อให้มันสามารถออกมาให้จบในหน้าเดียวกันได้ เราสามารถ ลาก นะครับ ใน row อีกสาม row นั้นให้มันเต็มหน้าที่สองได้นะครับ เพื่อให้มันจบ นะครับ ฉะนั้นตอนนี้เอกสารของเราก็จะมีด้วยกันสอง row นะครับ กด Ctrl P เพื่อ Preview นะครับ เราจะพบว่าข้อมูลของเรามาครบนะครับ หน้าสอง ก็จะมีจำนวน row เหลือแค่สองแผ่นนั่นเอง แต่สิ่งที่หายไปนะครับ หน้าสองจะต้องมีหัวคอลัมน์ด้วย ฉะนั้นเราอย่าลืมนะครับ ให้ทุกท่านไปที่เมนู Page Layout นะครับ แล้วเลือกไปที่ Print Title นะครับ กำหนดในส่วนของ Repeat หรือการซ้ำๆของตัว คอลัมน์นะครับ ก็คลิกไปที่คำสั่ง row to repeat นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ row ที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นลอง preview อีกครั้งหนึ่งครับ สังเกตเห็นว่าหน้าที่หนึ่งมีคอลัมน์ตามนี้แล้วเนาะนะครับ หน้าที่สองคอลัมน์ตามมานะครับ แต่สังเกตเห็นว่าพื้นที่ด้านข้างยังมีอีกเนาะ พื้นที่ยังมีเหลือ อ่ะ เราลองขยายดูครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับที่เป็นเส้นปะหรือ margin นะครับ ขยายออก ข้อมูลขยายไหมไม่ขยายนะครับไม่ขยายไม่เป็นไรครับแต่เราลากลากเส้นขอบเส้น header footer นะครับให้มันชิดที่สุดนะครับ จากนั้นเรากดปุ่มกลับไปนะครับจากนั้นให้คุณไปที่เมนู Print Title อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วให้ไปที่เมนู Page นะครับกำหนดตรง Adjust ตรงนี้ให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะพบว่าเส้นปะ นะครับมีการล่นเข้ามาจบที่ G ถ้าตอนนี้เราสั่ง print คอลัมน์ H หายไปนะครับฉะนั้นเราก็ทำการขยายมันอีกรอบหนึ่ง จากนั้นเราก็มาดูครับหน้าสอง หน้าสามอ่ะแสดงว่าเมื่อเราขยายเต็มที่พบว่าข้อมูลของเรา แสดงผลในหน้าหนึ่งไม่เต็มนะครับ มันปรากฏมีเส้นปะระหว่างรอยต่ออ่ะเราก็ลากนะครับ ลากอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้มันมีแสดงผลแค่สองหน้า Ctrl P อ่ะ เนื่องจากข้อมูลของเรา นะครับเมื่อเราขยายโลออกไปจะทำให้ข้อมูลเราเล็กลงนั่นเองนะครับฉะนั้นตอนนี้เราสามารถ print ได้นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสองโล โทษทีจะมีด้วยกันทั้งหมดสองหน้านะครับ อันนี้คือคือกรณีที่เราต้องการสั่งพิมพ์ข้อมูลนะครับให้อยู่ในหน้าที่เราต้องการนะครับถ้าถ้าน้อยไปอ่ะเราก็ปรับอีกได้นะครับเราดันมานะครับแล้วลอง Ctrl P อีกทีหนึ่งจะสังเกตเห็นว่าอ่ะจบที่โลตรงหน้าที่หนึ่งนะครับก็จะมากขึ้นนะครับ หน้าที่สองก็จะน้อยลงนะครับถ้าเราต้องการใส่เลขหน้านะครับเราก็ไปที่เมนู Page Title นะครับไปที่ Header หรือ Footer ใส่เลขหน้าคุณต้องการใส่ที่ Footer อ่ะเราก็เลือก Page นะครับแล้วกดโอเค กด Preview อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีเพจหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับ เพจสองนะครับเพื่อป้องกันให้เรารู้ว่าหน้าไหนคือหน้าที่หนึ่งหน้าไหนคือหน้าที่สองจากนั้นก็ทำการสั่งพิมพ์นะครับขออนุญาตสั่งพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ นะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ โปรแกรมจะให้เราบันทึกนะครับผมก็จะบันทึกเซฟไป จากนั้นนะครับก็จะมีตัวอย่างของไฟล์ที่เป็น พี ดี เอฟ นะครับ นี่คือหน้าที่หนึ่งนะครับมีเพจหนึ่งตรงนี้หน้าที่สองเพจสองนะครับ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการสั่ง print นะครับเมื่อจบแล้วก็อย่าลืมไปที่เมนู View นะครับไปที่ปุ่ม Normal เพื่อกลับคืนสู่โหมดปกติอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เริ่มทำงานต่อได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ